ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a card ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาฝากมาบอกคุณว่า กวางจะแบ่งไพ่เป็นทั้งหมด 3 กองด้วยกันค่ะ เดี๋ยวกวางจะมีรูปให้เลือกนะคะ เลือกรูปที่คุณรู้สึกว่าแบบดึงดูดมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวกวางจะ insert ให้ดูนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่ 1 กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะกวางขอเปิดสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์ที่กวางเปิดขึ้นมา ตรงกับคุณอย่างน้อย 1 เหตุการณ์ 2 เหตุการณ์ คุณก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปดูกองอื่นๆได้นะคะ หรือว่าจะไปดู EP อื่นๆเลยก็ได้นะคะ กวางใส่หัวข้อนี้ไว้ใน เพลย์ลิสต์แล้วนะคะไป search หากันเนาะ มาดูกันค่ะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่9ไม้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ The Fool ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังคาราคาซังกันอยู่เนาะ ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะ หรือไม่ค่ะ คุณยังคงนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือว่าเขานะคะอาจจะแบบ มาโชว์ตัวให้คุณเห็นนะคะ พยายามมากดไลค์เฟซบุ๊กของคุณนะคะ พยายามมาส่องคุณ พยายามมีตัวตนอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะนะต่อมาค่ะเป็นไพ่1ดาบค่ะ ดูเหมือนคุณพยายามที่จะตัดอะ พยายามที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากหัวนะคะ แต่พอยิ่งตัดนะ เหมือนยิ่งเจอ มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ อารมณ์ประมาณว่ายิ่งเกลียดยิ่งเจอก็ได้นะนะมาดูกันต่อค่ะ มีไพ่เดทค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณนึกถึงอยู่ณตอนนี้ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ ไม่ได้เจอกันบ่อยสักเท่าไหร่ นานๆทีเจอกันทีนะคะ เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะ หรือบางทีก็ทั้งเดือนเนี่ยไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยก็ได้นะคะ นะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางนั่นแหละนะคะ หรือว่าคนคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วคนคนนี้ดูแล้วนะ ดูเป็นคนเงียบๆอะค่ะ เป็นคนเงียบๆทำให้คุณน่ะมีความสงสัยก็ได้ สรุปแล้วเธอคิดยังไงกับฉันนะคะนะ เหมือนเขาลึกลับอะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่1ถ้วยนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ก็ได้ ก็คือคุณสองคนเนี่ยเลิกลากันไปแล้วนะคะ เขาก็มีใหม่แล้ว คุณก็มีใหม่แล้ว แต่ว่า มันก็อาจจะมีความแบบคิดถึงกันอยู่อะ แบบนี้ก็ได้นะคะ นะ อ่ะ ต่อมาค่ะ หรือมันจะเป็นความหวังดีก็ได้นะ เราหวังดีอยากให้เขาแบบเจอสิ่งดีๆนะคะ ทำให้เรื่องราวของเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่ในหัวของเราเนี่ย ต่อมาค่ะ ไพ่ Strength นะคะ ไพ่ Strength เนี่ยมาบ่งบอกเลยค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยคาราคาซัง เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ หรือไม่ค่ะ คนคนนั้นอย่างที่กวางบอกค่ะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อาจจะมากดไลค์รูปคุณเร็วๆนี้ก็ได้ที่ผ่านมาเนอะเร็วๆนี้ก็ได้ เดี๋ยวกวางขอดูนี่หน่อยดีกว่า ราศีนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องกับคนที่เลือกกองที่1นะคะ อาจจะเป็นราศีของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นราศีของเขาก็ได้ค่ะ กวางขอมาสัก5ราศีละกันนะ ราศีธนูค่ะ ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ ราศีกุมค่ะ ราศีเมษนะคะ อีกอันนึงค่ะ แล้วก็ราศีมังกรค่ะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องมาดูกันค่ะ มีเลข10เลข1เลข11เลข2เลข9นะคะ วันนี้แถมเลขให้ด้วยนะ ใครที่มีสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะ มีเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้ หรือจะเป็นราศีก็ได้ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะว่าเขาคนนี้ อยากบอกอะไรกับคุณนะคะนะ ลองขอไพ่มาสัก1ใบก่อนละกันมาทีละใบนะคะ ใบแรกค่ะ เขาเนี่ยไม่สามารถที่จัดการกับความรู้สึกของเขาได้เลยนะ เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขาก็แสดงออกเลยค่ะ ว่าเขาคิดถึงคุณ อย่างเมื่อกี้ที่กวางยกตัวอย่างไปค่ะ ว่าเขามากดไลค์รูปคุณใช่ไหมมาส่องสตอรี่คุณใช่ไหม นั่นแหละ คือความที่เขาคิดถึงนะคะ แล้วเขาก็แบบ มันจะต้องแบบเอาออกมา ถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวว่าจุกอกตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะมันเป็นอะไรที่ดีนะ อันนี้ที่ดีนะ ต่อมาค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้มากดไลค์กดอะไรเงี้ย กวางคิดว่าเขาก็มาส่องนะ ทางใดทางหนึ่ง เขาอาจจะ ไม่ส่องโดยตรง อาจจะไปถามเรื่องราวของคุณจากทางเพื่อนก็ได้ ได้เหมือนกัน ต่อมาค่ะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ toxic มาก นะ เขาเป็นคนที่ toxic มาก แล้วคุณเนี่ยน่ารักมากในการที่อยู่กับเขาได้เขาก็รู้ตัวนะ แสดงว่าคนคนนี้รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่ ไม่ค่อยดีอ่ะ เอาเรื่องปวดหัวมาให้กับคุณนะคะ นะ ประมาณว่าขอบคุณคุณเนี่ยค่ะ ที่เข้าใจเขานะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขารู้แล้วล่ะ ในตอนนี้ว่าเขาต้องเจออะไรนะคะ แล้วเขาก็รู้แล้วล่ะว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณรู้สึกยังไงบ้าง เพราะเขาอะ ตอนนี้รู้สึกแย่มากๆนะ เขาเคยทำแย่อะไรกับคุณไว้สักอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็ไปเริ่มชีวิตใหม่ใช่ไหม เขาก็โดนแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เนี่ยทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ หรือในตอนนี้มันอาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เขารู้แล้วแหละว่าไม่มีใครดีเท่ากับคุณเลย นะคะ นะ อ่ะมาต่ออีกหนึ่งใบนะคะเขาบอกว่า เขาสงสัยค่ะ ว่าตอนกลางคืนน่ะ คุณคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า นะเขาสงสัยเขาสงสัย นะแต่เขาอยากจะบอกว่าอะไรไหมเขาบอกว่าเขาอ่ะก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เฮ้ยอันนี้มันเป็น energy ที่ดีนะในกองแรกเนี่ย ฟังแล้วก็ตื่นเต้นแต่บางคนก็เลิกลากันไปแล้วไง มันก็จะ spark ยากเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลิกลากันไปแล้วก็อาจจะต้องไปดูหัวข้ออื่นๆต่อนะคะ <laughs> ว่า จะได้กลับมาคบกันไหมหรืออะไรแบบนี้เนาะมันมีอยู่ในเพลย์ค่ะสามารถไปหาดูได้เนาะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆนะคะน่าทึ่งน่าสนใจ Amazing สุดๆเลยประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูอีกชุดหนึ่งละกันนะคะอีกชุดหนึ่ง ว่าเขาคนนี้อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะอะไรที่ว่าดีนะก็เก็บไว้เนาะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันไปค่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอันนี้ ในคลิปนี้กวางทำเพื่อความบันเทิงเนาะ มาดูต่อนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ย เขาว่าเบื่อตัวเขาเองเหมือนกันที่เขาเป็นคนที่ไม่เอาไหน นะคะเขาเบื่อตัวเขาเองจริงๆแล้วคุณไม่ต้องเบื่อเขาหรอก เขาก็เบื่อตัวเขาเอง ขออีกใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่า เขาเนี่ย เป็นคนที่โฟกัสอยู่กับเรื่องของการเงินการงาน จริงไหมเอ่ย นะคนคนนี้เป็นคนที่ไม่มีเวลาให้กับคุณเลยค่ะโฟกัสอยู่กับเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะหรือบางคนเนี่ยมันมีฐานะที่แตกต่างกันคุณอาจจะมีฐานะที่ดีกับเขาก็ได้ฐานะดีกว่าเลยอะค่ะทำให้เขาคิดเยอะคิดมากในการที่อยู่กับคุณเนี่ยค่ะคิดว่าตัวเองด้อยค่าด้อยโอกาสอะไรก็เป็นไปได้นะเนี่ยคนคนนี้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของฐานะเรื่องของความมั่นคงค่ะ นะ มาดูกันต่อนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะต่อสู้เหรอ พยายามที่เรียกร้องความสนใจเรียกร้องความสนใจนี่ fighting for your attention เรียกร้องความสนใจจากคุณก็เนี่ยแหละนะพยายามโผล่หน้าไว้ให้คุณเห็น ต่างๆนานานะคะกดลงกดไลค์ นะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามเป็นคนที่ดีดีมากแล้วนะแต่อาจจะดีไม่พอไง อาจจะดีไม่พอก็ได้ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปวดหัวกับคนคนนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าใน EP นี้นะคะในกองเนี้ยกองที่1เนี่ยกวางคิดว่าเป็น energy ที่ดี ว่าเขาอะคิดกับคุณดีมากๆเลยและเขาอะก็รู้สึกเหมือนแบบ ว่าตัวเองอะยังดีไม่พอ ยังไม่ทัดเทียมเข้ากับคุณมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความที่เป็นภาษาไทยหน่อยละกันนะคะ ภาษาไทยจ้า ที่เราสร้างระยะห่างนะคะหมายถึงตัวเขาเนอะที่เขาสร้างระยะห่างเพราะเขาอะยังไม่พร้อมที่จะตกหลุมรักใครจริงๆ พ่อเพย์บอยพ่อเพย์เกิร์ลเนอะประมาณนี้นะคะอีกอันนึงค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเอาคุณอะออกจากหัวเขาได้เลย อันเนี้ยจริงเพราะว่า3เดี๋ยวก่อนไม่ใช่3สำรับสิดูมา4สำรับแล้วตั้งแต่ไพ่ทาโร่จนไพ่ข้อความ2ภาษาอังกฤษ2อันเนอะแล้วก็จนภาษาไทยเนี่ย สำรับที่4เขาคิดถึงคุณจริงๆแล้วเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะบางคนเนี่ยเลิกลากันไปแล้วเนอะเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะแล้วก็คิดว่า ไม่มีใครดีเท่าคุณเลย นะโอ๊ยอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้พูดตามไพ่นะ นะหรือว่าคุณอาจจะกำลังคบกันอยู่นะตอนนี้ก็ได้นะคะเขาก็ยังคงรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ number one สำหรับเขานะคะอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ อ่ะใบนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะพยายามทำให้คุณเห็นความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้ค่ะ ตบมือให้กับเขานิดนึงค่ะ <laughs> นะกองที่1เป็น energy ที่ดีค่ะ อ่ะจบแล้วสำหรับ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรบ้างนะคะนะที่กวางพูดไปเมื่อกี้เลยใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่2ค่ะ มาดูกองที่2นะคะก่อนอื่นเลยเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเป็นสถานการณ์แบบคร่าวๆนะคะถ้าเกิดว่าตรงอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะคุณก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยแต่ถ้าไม่ตรงไม่ต้องซีเรียสค่ะก็สามารถไปดูกองอื่นๆได้นะคะหรือว่าจะไปดู EP อื่นๆเลยก็ได้นะคะกวางใส่หัวข้อนี้เอาไว้อยู่ใน playlist แล้วนะคะลองไปหากันดูเนาะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่9ดาบค่ะดูเหมือนคุณกำลังคิดเยอะคิดมากกับคนคนนี้เลยกับความสัมพันธ์นี้เลยนะคะมาดูกันต่อค่ะมีไพ่6ไม้ค่ะเขาอาจจะ เอาเรื่องราวน่าปวดหัวมาให้คุณตลอดเวลาเลยนะคะหรือว่าคนคนนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงคือไม่แสดงออกเนอะไพ่9ดาบเนี่ยค่ะลองสังเกตดูเนอะมันก็เหมือนกำแพงค่ะเหมือนตัวเขานั่นแหละค่ะสร้างกำแพงอยู่เนอะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะที่สร้างกำแพงให้กับเขานะคะแล้วก็ทำให้ ความเข้าใจกันเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะคะ มาดูต่อนะคะมีไพ่ Temperance ค่ะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะไม่ได้เจอกันบ่อยเลยค่ะนานๆเจอทีนะคะเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งหรือบางคู่เนี่ยทั้งเดือนเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันเลยก็เป็นไปได้นะคะก็พูดคุยผ่านทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่เนาะนะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิก เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกนะคะนะส่องกันไปส่องกันมา ทำไปทำมาเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันอีกวนไปวนมากันอยู่อย่างนี้นะคะนะต่อมาค่ะไพ่ Strength ไพ่ Strength กับไพ่ Temperance ออกแนวเดียวกันค่ะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะหรืออาจจะบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะ นะ ไม่ชัดเจน ไปไปมามาอะไรแบบนี้นะคะเหมือนเราอาจจะพยายามเลิกกับเขาก็ได้เราก็เลิกไม่ขาดสักทีคิดถึงเนาะแล้วพอเขาเข้ามาคุยเป็นไงยอม ใจอ่อนใจมันเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยใช่ไหมคะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะพอไพ่ Strength กับไพ่ Temperance ค่ะนั่นหมายถึงตัวคุณเนี่ยค่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความใจอ่อนใจสั่นเวลาเจอกันเวลาคุยกัน มาดูกันต่อนะคะมีไพ่อัศวินถือไม้ค่ะเป็นคนมีเสน่ห์เนาะเขาคนนี้แหละเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ เวลาเหมือนเวลาที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณค่ะเขาพยายามมากๆเลยอะ พยายามที่พิชิตใจคุณชนะใจคุณให้ได้เลยนะคะนะทั้งที่ก่อนหน้าที่คุณเจอเขาเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ปิดใจก็ได้เนาะ เนี่ยเห็นไหมมีกำแพงใช่ไหมปิดใจแต่ดันมาเปิดใจให้กับคนคนนี้สิมาใจอ่อนให้กับคนคนนี้เนาะต่อมาค่ะ The Fool ค่ะ เมื่อใจอ่อนแล้วมาคุยกันแล้วมาคบกันแล้ว แต่ดูเหมือนเขาเนี่ย ดูเหมือนลอยไปลอยมาดูไม่จริงจังซะเลยแถมไม่วางแผนในเรื่องของอนาคตอีกบางคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนานละ5 เดือนขึ้นไปแล้ว6 เดือนขึ้นไปแล้วปีนึงขึ้นไปยังไม่ชัดเจนอีกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปลอดภัยเลยอะความสัมพันธ์เนี้ยไม่รู้จะไปทิศทางไหนก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะไพ่ Queen of Pentacles ค่ะหรือว่าคุณไปเจอกับคนที่ค่อนข้าง เรื่องเยอะเรื่องมาก นะคะ ช่างติช่างนู่นช่างนี่ไปหมดเลยนะคะนะแล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขา ใส่ใจในเรื่องของการเงินมากนะคะเขาก็อาจจะมาบอกคุณว่า เดี๋ยวขอแบบทำธุรกิจอันนี้ให้เสร็จก่อนให้เฟิร์มก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาคุยกลับมาอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยมันดูแล้วก็ขายฝันเหมือนกันนะความสัมพันธ์ในกองที่2นะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คิดถึงกันแหละเพราะมีไพ่ทั้ง Strength แล้วก็มี Temperance นะคะ กวางขอโทษที่พูดเร็วไปเนอะ <laughs> ก็ขอดูหน่อยค่ะว่าราศีที่เกี่ยวข้องกับคนที่เลือกกองที่2เนี่ยมีราศีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะราศีกรกฎค่ะ ราศีมีนค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ ราศีพฤษภค่ะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเลข2 11 5 12 แล้วก็4ค่ะ โอเค ครั้งนี้แถมเลขให้ด้วยเนาะ ก็ขอดูไพ่หน่อยค่ะ ไพ่ข้อความที่เขาฝากมาบอกกับคุณนะคะ หรือว่าเป็นข้อความในใจก็ได้นะคะ ที่เขาไม่เคยพูดออกมานะ มาค่ะ ใบแรกนะคะ เขาบอกว่าการได้มองคุณเนี่ย มันรู้สึกสดชื่นสดชื่นอ่ะ เห็นไหม คุณเนี่ยเปรียบดั่งดอกไม้เลยนะคะ จริงๆแล้วใบนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นเพศหญิงอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเพศชายหรือว่าจะเป็นเพศอื่นๆก็ได้นะคะ แค่มันเป็นในที่ว่า เขามองคุณแล้วมันรู้สึกสดชื่นน่ะ นะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามตั้งกำแพงนะ ไม่ใช่แค่คุณนะที่ตั้งกำแพง ตัวเขาก็ตั้งกำแพงเช่นเดียวกัน ตั้งกำแพงของเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาไม่โชว์ข้างในของเขาออกมา ข้างนอกเขาอาจจะเป็นคนดูแบบเกรี้ยวกราดดูมั่นใจในตัวเองนะคะ คนเก่งมากๆเลย แต่ข้างในเขาอาจจะมีมุมที่แบบอ่อนแอก็ได้นะ แล้วเขาไม่อยากจะโชว์ให้คุณเห็น นะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ เขาบอกว่า เขาอะเก็บของของคุณเอาไว้นะ เก็บของของคุณแบบอาจจะเป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ หรือว่าอะไรสักอย่างนึงอะที่เกี่ยวกับคุณอะเก็บเอาไว้ อาจจะเป็นรูปของคุณก็ได้นะคะ อันนี้ดู stalker ไหม <laughs> ไม่หรอกเขารักแหละเขารักเขาก็เลยเก็บไว้เป็นแบบของแทนใจนะคะ อาจจะแบบเสื้อยืดทีเชิ้ตอะไรอย่างนี้ นะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นหาความสำเร็จอ่ะ นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราดูไปเนอะในไพ่ทาโร่ค่ะ ว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการเงินเรื่องของความมั่งคั่งมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนคนนี้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคุณมากนักนะ มาดูกันต่อนะคะขออีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอก family involved เนอะนั่นหมายถึงว่า ครอบครัวของเขาอาจจะเป็นครอบครัวที่ มีปัญหาก็ได้นะ เป็นครอบครัวที่มีปัญหาแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะเปิดตัวคุณให้กับครอบครัวนะคะ แบบอายคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยจุกจิกจู้จี้ โอ้นะมาคอยมองตลอดว่าคบใครยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะคิดว่า ครอบครัวของคุณเนี่ยเป็นครอบครัวที่ มีฐานะใช่ไหมมีชื่อเสียงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ทำให้เขากลัวๆในการที่จะคบหากับคุณก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวกวางขอดูสำรับต่อไปนะคะว่าเขาคนนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะจ๊ะ เขาบอกว่า เขาพยายามทำตามเสียงหัวใจที่เขาต้องการนะแต่บางครั้งเขาก็รู้สึกเขินๆน่ะ เขินๆนะ อารมณ์ประมาณว่ายังไงอ่ะเหมือนเก๊กเหรอฟอร์มอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเป็นคนไม่หวานละกันคนที่เลือกคนที่เกี่ยวข้องกับกองสองเนี่ยกวางคิดว่าไม่ค่อยหวาน แสดงความรู้สึกน้อยมากอ่ะ บางทีอาจจะไม่เคยบอกคุณด้วยซ้ำว่าคิดถึงรักคุณหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ออกแนวเฉยๆอ่ะ <laughs> ออกแนวเฉยๆนะคะต่อมาค่ะเขาบอกว่าในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมสำหรับคุณนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้เนอะในตอนนี้ที่เขายังไม่พร้อมที่จะไปต่อนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วแล้วกลับมาคุยกันเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมยังไม่ดีพอ ก็เป็นไปได้นะคะ อีกหนึ่งใบจ้า อันนี้มันดูขัดแย้งนะแต่ว่าไม่เป็นไรกวางจะอ่านไปด้วยนะคะเขาก็บอกว่า คุณเนี่ย จะปฏิเสธเขาหรือเปล่า การที่เขาเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยณตอนเนี้ย คุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่า เขากลัวนะเขากลัวการถูกการปฏิเสธ หน้าบางอะเธอ อีกอันนึงค่ะเขาบอกว่าเราเนี่ย ไปหาสถานที่ที่มันแบบส่วนตัวส่วนตัวไหม สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะอย่าเพิ่งแบบหลวมตัวไปเนอะนะให้ตกลงเป็นอะไรก่อนนะคะแล้วก็อาจจะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นนะ แต่บางคนที่เป็นคู่กันนะคะไพ่ใบนี้มันก็แสดงถึงความหวานฉ่ำเหมือนกันนะว่าเขาอ่ะ อยากกุ๊กกิ๊กนะว่าอย่างนั้นนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า มันเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไหม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่อยากให้คุณรีบร้อน นะ นี่ก็คือเรื่องราวของกองที่2เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งแล้วกันนะเป็นภาษาไทยนะคะ มาดูกันค่ะใบแรกเขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากนะรู้ไหม อันเนี้ยกวางคิดว่า มันใช่นะมันใช่เพราะว่าอะไรสี่สำรับอะที่เปิดมาเนี่ย มันไปในทิศทางนี้หมดเลยค่ะว่าเขาคนเนี้ยคิดถึงคุณอยู่มาส่องคุณอยู่อยากกลับมาหาอยากกลับมาพูดคุยแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ หน้าบาง ต้องทาครีมเยอะๆนะ ต่อมาค่ะ คุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อร่างกายและหัวใจของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย โอ้โห หวานเจี๊ยบ อีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเขาอะ ไม่อยากคุยนะ แต่ เขาคุยไม่เก่ง ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร นะ ดังนั้นกองที่2ค่ะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปข้างหน้า เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายรุกนะคะ นะ ต้องเป็นฝ่ายรุกนะคะ ดูเหมือนคนคนนี้ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกจะเท่าไหร่อ่ะ กอง2อ่ะ จบแล้วสำหรับกองที่2 เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวมาต่อกองที่3กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้าง ถ้าสถานการณ์ที่กวางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูกองนี้ได้จนจบทั้งกองเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ ก็สามารถไปเลือกกองอื่นๆได้นะคะ ไอ EP เนี้ยกวางจะดูแบบคร่าวๆเนอะคร่าวๆมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบก็ได้นะคะคอยมองเขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ว่าก็ยังห่วงกันนะคะ มาเป็นเพื่อนกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่2เหรียญนะคะ แล้วก็9ไม้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังก็ได้ค่ะ ไม่ชัดเจนก็ได้นะ เลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะ วันนี้ที่กวางดูเนี่ย3กองเนี่ย เป็นแบบเนี้ย ทั้ง3กองเลยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าอันนี้ยังไม่โอเค ก็ไปดูกองที่2แล้วก็กองที่1ได้นะคะ โอ้มัน energy มันเป็นแบบนี้หมดเลยค่ะ ว่าแบบเลิกลากันไปแล้ว ยังคง มาอยู่ในชีวิตของกันและกัน ส่องกันไปส่องกันมา คิดถึงกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีการแบบเป็นห่วงกันอยู่นะ มาดูกันต่อค่ะ ไพ่5ถ้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยโชว์ความรู้สึกของเขาสักเท่าไหร่ค่ะ ทำให้คุณมีความสงสัยว่าสรุปแล้วเธอคิดยังไง เธอรู้สึกยังไงกันแน่นะคะนะ หรือว่าเวลาที่คุณมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆนะ เรื่องเดิมๆ แล้วคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ให้โอกาสเขาเสมอแบบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันรับจบเอง เดี๋ยวฉันเป็นเดอะแบกเอง อะไรแบบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ เป็นไพ่1เหรียญนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งรู้จักกันก็ได้นะ เพิ่งรู้จักกัน เพิ่งคุยกันนะคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ อย่างนี้ก็ได้นะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ เด็กถือไม้ค่ะ ถึงแม้จะทะเลาะกันไป แยกทางกันไป ก็ยังอยากเจอหน้ากันอยู่ ยังอยากคุยกันอยู่ ทั้งเขาทั้งคุณเลยนะคะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ราศีนิดนึงนะ มาดูกันค่ะว่าราศีที่เกี่ยวข้องกับกองที่3มีราศีอะไรบ้าง อาจจะเป็นราศีของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นราศีของเขาก็ได้นะคะกวางขอสัก5ราศี ราศีมิถุนค่ะ ราศีมังกรค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีกรกฎค่ะ แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องกับเขาคนนั้น หรือว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะคะ เป็นเลข2 4 8 10 แล้วก็3ค่ะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวว่าขอเปิดไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ว่าเขาคนนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ มาก่อนเลยจ้า1ใบนะคะ เขาบอกว่าเขาพยายามหาทางเนาะ หาทางที่จะติดต่อคุณก็ได้ หรือว่าหาทางที่พยายามให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปรอด มันไปรอดปลอดภัย แบบนี้ก็ได้นะคะ นะ หรือว่าเขากำลังหาทางแบบทำให้คุณหายโกรธ อีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ย เขารู้ตัวนะ ว่าเขาอะทำกับคุณไม่ดี ทำกับคุณแบบไม่แฟร์เลยนะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ย ไม่ควรที่จะเจอคนแบบเขา จริงๆแล้วคนเราอะ อย่าไปทำผิดเลย นะ ถ้ารู้ว่าจะต้องเสียใจทีหลังอะก็อย่าทำผิดตั้งแต่แรก จริงไหมคะ นะ มาดูกันค่ะ ใบต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขากำลังหาโอกาสดีๆค่ะ ในการที่จะส่งข้อความหาคุณ นะ มาดูกันต่อนะคะ เขาบอกว่า เราอะหนีกันไปเถอะ หนีตามกันได้ไหม <laughs> หนีตามกันได้ไหม อะไรแบบนี้ โอ้ย ตายแล้ว ใบสุดท้ายค่ะ เขาอยากให้คุณน่ะเปิดใจให้เขาหน่อยนะคะ แสดงว่าเขาคนนี้คิดว่าคุณก็มีกำแพงกั้นเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเปิดใจ เขาก็ยอมเปิดใจเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งสำรับนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคนนี้นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณบ้างค่ะ เขาอยากเห็นหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้ energy มันดีเนาะ 3กองดีทั้ง3กองเลย ขนลุก อ่ะ อีกใบหนึ่งอะค่ะ เขาบอกว่าเขาจะพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนให้ได้นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ ตอนเนี้ย อันเนี้ยสองสำรับเนี้ยมาแนวเดียวกันเลย ตอนเนี้ยคุณอะ สามารถคุยแบบเปิดใจกับเขาได้ยัง แบบคุยแบบวางแผนอนาคตอย่างเงี้ยได้หรือยัง คุณพร้อมหรือยัง แสดงว่าเขาคิดว่าคุณกลัวนะ คุณกลัวในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือว่าความสัมพันธ์ที่ ระยะยาวแบบนี้ก็ได้นะคะนะ อีกอันนึงค่ะ เขาบอกว่าการที่เขาหายไปเนี่ย บางครั้งเขาต้องการเหมือนแบบ หาที่ safe zone น่ะ เดี๋ยวพอเขาโอเค เดี๋ยวเขาก็จะออกมานะคะ อีกหนึ่งใบจ้ะ เขาถามว่าคุณน่ะ จะปฏิเสธเขาหรือเปล่า นะคะ คุณจะปฏิเสธเขาไหมนะ เอาคำตอบไว้ในใจก็ได้นะคะ ว่าจะปฏิเสธหรือเปล่านะ ขอดูอีกสำรับหนึ่งสำรับสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราจะจบคลิปกัน เขาบอกว่าเขาเนี่ยยังติดตามดูคุณอยู่นะ ว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห คนนี้ stalker หรือเปล่านะ เขาบอกว่าช่วงนี้เขายุ่งนะคะ เรื่องรอบตัวเขามีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ เขาเหนื่อยมากจนเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอะไรเลยนะ อีกหนึ่งใบค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่า เขาอยากจะเปิดโอกาสให้เขาอะกับคุณห่างกันบ้าง เพื่อที่คุณสองคนจะได้คิดถึงกัน ตรรกะอันไหนวะ ตรรกะอีหยังวะ <laughs> เนาะ อ่ะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Pick a card ว่าเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรบ้างนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ว่าเขาจะกลับมาไหมจะชัดเจนไหมความสัมพันธ์นี้จะไปได้ไหม แนะนำให้ดูส่วนตัวค่ะ สิ่งที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงนะคะนะแล้วก็วันเดือนปีเกิดไม่ต้องรูปถ่ายไม่ต้องนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ